โอ้โหมีรถคอกหมูมาจอดฮะนะ เคยเห็นไหม <laughs> นี่รถคอกหมู <laughs> โอ้โห มาแล้ว คุณนายนกอีกแล้ว <laughs> เฮียป๋องอะนะ เอาอะไรมาฝากน้าเล็กอีกแล้วนะ บอกโทรมาบอกว่าจะเอาอะไรมาฝากโอ้โหดูเฮียป๋องเนี่ยดูหน้าตา จะบอกว่าเฮียป๋องหรือว่าโจรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ อ๋อสวัสดีเฮียป๋องสวัสดีคุณนายนก
ครับ
โอ้โหนี่มาทำอะไรกันเนาะ
รับไอเนี้ย
อ๋อเอาไป
ไปแล้ว
<laughs> หลายประโยชน์
เอาอาหารมาส่ง
โอ้มีของมาฝากด้วยอะไรเอ่ย
ไอ้นี่
เขาเรียกอะไรแก
ขนมจีน
อ๋อ
น้ำยาป่า ไม่
ขนมจีน
เออไม่ใช่แบบที่ทางอีสานเขาทำนะ
อะไร
ไอ้นี่จะเป็นน้ำยาป่าใส่ขมิ้นขาว
อืม
ใส่ปลา แล้วก็เป็นพริกแกงป่าแล้วก็ข้าวเบื่อ
อืม
ไม่มีปลาร้าไม่มีอะไรนะ
โอ้ยไม่มีกินไม่มีปลาร้ากินได้ไงเนี่ย
ไม่รู้จะคันหรือเปล่า เออเดี๋ยวต้องไปลองกินดูนะ
โอ้ โอเคครับโอ้
อร่อยแล้วบอกต่อไม่อร่อยก็บอก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่ลูกค้า complain ว่าสุดยอด
โอเคนี่มีของดีๆมาฝากตลอดเลย
โอ้โหน้ำยาป่าฮะ โอ้โหขนมจีนน้ำยาป่า เฮียป๋องเอามาฝากน้าเล็ก มีปลาเป็นตัวๆเลยฮะ แบบนี้ไม่เคยกินเลยฮะนะ ก็บอกว่าเป็นน้ำยาป่า ปลา ไม่ได้ใส่ปลาร้าด้วย ไม่เคยกินฮะครั้งแรกเดี๋ยวต้องลองชิมดูฮะ ว่ารสชาติเป็นยังไง นี่แหละสูตรเด็ดของเฮียป๋องฮะมีอะไรมาให้ เซอร์ไพรส์ตลอดเลย ครับผมมาชิมขนมจีนน้ำยาป่าปลา สูตรของเฮียป๋อง ของฝากจากเฮียป๋องโอ้โหปลาเป็นตัวๆแบบนี้นะเล็กไม่เคยกินเลยนะ แบบว่าขนมจีนส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อปลาแบบโขลกละเอียดไง ทางอีสานที่เราทำเนี่ย แต่นี่ปลาเป็นตัวเลยครับ ไม่รู้ปลาอะไร คล้ายๆพวกปลากระบอกปลา เห็ดโคนอะไรประมาณนั้น อร่อยแล้วอร่อยเลย มันเหมือนเรากินแกงป่า แล้วน้าเล็กใส่ผักชีลาวไปด้วยมันได้กลิ่นผักชีลาวไปหอมเข้ากันไปอีก โอ้โห เด็ดจริงๆฮะมีหน้า บอกลูก เขาไปทำเลี้ยงลูกค้าบอก ลูกค้าชอบมากๆเลย ยกนิ้วให้เลยฮะ อร่อยจริงๆ เส้น ครับผมสำหรับ <coughs> คลิปนี้ก็ พามากินของฝากจาก FC นั่นแหละนะจากเฮียป๋องเอา ขนมจีนมาฝาก ก็เป็นครั้งแรกที่ เป็นน้ำยาแบบนี้น้ำยาป่าปลานะ ที่มัน มีปลาเป็นตัวๆเลยนะเพิ่งเคยเห็นนะ ก็กินแล้ว อร่อยจริงๆนะ เด็ดจริงๆนะ ก็ต้องขอบคุณเฮียป๋องกับคุณนายนกมากฮะนะที่ นึกถึงน้าเล็กตลอดเลย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ผมสวัสดีครับ